สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาต่อนะคะกันที่ Dative Case เช่นเดิมนะคะ Dative Case เช่นเดิม หรือว่าการกที่ 3 ทำหน้าที่เป็นกรรมรองของประโยค กรรมรองของประโยคคืออะไร เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังในคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะเรา Я дала вам ручку นะคะ Я дала вам ручку นะคะ ก็เดี๋ยวเราแปลให้ก่อน Я นะคะ ก็จะเป็นฉัน дала มาจากคำว่า дать นะคะ แล้วก็ผันเป็นรูปของอดีตนะคะ เพศหญิงนะคะ เพราะว่าผู้หญิงเป็นคนพูดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยก็กลับไปดูคลิปวิดีโอก่อนๆหน้านี้ได้นะคะ เรื่องของการผัน verb ให้ไปอยู่ในรูปของอดีตนะคะ ก็ฉันให้วงเล็บแล้วด้วยเพื่ออยู่ในรูปอดีต คุณนะคะ ปากกานะคะวงเล็บไปแล้ว ไปแล้ว เพราะว่าให้ไปแล้วนะคะ เพราะว่า verb อยู่ในรูปของอดีตนะคะ verb อยู่ในรูปของอดีต ก็เดี๋ยวเราจะ break down ให้ดูนะคะว่าอะไรยังไง ก็ฉันนะคะ subject ธรรมดาตัวนี้ ก็คือ subject ของเรา дала นะคะ เป็น verb นะคะ รูปของอดีต вам ของเรานะคะ вам ของเราในคลิปวิดีโอที่แล้วที่เราได้บอกไปก็คือคำว่า вы นะคะ มาจากคำว่า вы กลายเป็น вам นะคะ вы กลายเป็น one เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นการกที่ 3 นะคะ เป็นการกที่ 3 ของคำว่า вы นะคะการกที่ 3 ของคำว่า вы นะคะ вам นะคะการกที่ 3 ของคำว่า вы แล้วก็ ручку นะคะ มาจากคำว่า ручка นะคะ ручку มาจากคำว่า ручка เป็นการกที่ 4 นะคะ ของคำว่า ручка นะคะ ของคำว่า ручка นะคะ ซึ่งแปลว่าปากกา ซึ่งแปลว่าปากกานะคะ จะตอบคำถามเขาว่า дать นะคะ дать ที่แปลว่าให้แปลว่า give นะคะ дать ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดซึ่งคำว่า дать ก็คือคำนี้นะคำว่า дать มาจากคำนี้ дать кому นี่ อันนี้ก็ลักษณะของเรา дать кому что นะคะ дать кому что ค่ะ дать кому что ก็คือจะแปลว่า give whom what เนี่ยค่ะนะคะก็จะเป็น дать кому что เห็นไหม Дать кому что นะคะ дать кому กาลก3นะคะ กาลก3ของเราตรงนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นกรรมรอง ถ้าเกิดว่าเป็นกรรมตรงจะต้องผันตามกาลก4ถ้าเกิดว่าคำนามนั้นๆนะคะ เป็นกรรมรองก็จะต้องผันตามกาลกที่ 3 นั่นเองนะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ